เมื่อเฮาหางานให้ลูกน้อง แล้วลูกน้องมีตังค์เยอะ แล้วทำยังไงจะให้เขา มีพฤติกรรมที่ ควบคุมพฤติกรรมที่ให้เขายังรักองค์กร ให้เขายังอยากจะอยู่ที่นี่อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าถึงที่สุดแล้วนะครับ ถ้า วันนั้นถ้าเขาโอเคเขามีทางเลือกที่ดีกว่า หรือ มีทุนมีฮ้อนอย่างเช่น น้องคอนวอยสองคนฝาแฝดนะครับบอยก็เคยเฮ็ดคลิปลงไลฟ์สดอยู่นะฮะน้องมาอยู่นำผมแต่ปีแรก ก็บ่มีหยังมา แล้วก็มารับค่าตัววันละ300 400 500ผมก็เพิ่มมีพิเศษให้เพราะเขาเป็นคนขยัน และที่นี่เขามีเงินปุ๊บ มีเงินเก็บ ปีหนึ่งเก็บเงินได้แสน2แสน3แสนแล้วเขาประหยัดกินประหยัดใช้คือเขามาหากินจริง ๆ เขามาหาเงินอีหลีทำให้เขามีเงินเยอะ พอเจอโควิดเขาก็คิดแล้วว่า โอ้ เขาไม่อยากว่างอ่ะ เขาบ่อยากตกงาน เขาก็หางานโดยตัวเองโดยเอาเงินในกระเป๋าตัวเองไปลงทุนค้าขาย ปรากฏว่าเขาไปค้าขายแล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ เขาดีเขาได้อยู่บ้าน เขาได้ทำงานอยู่บ้านแล้วได้เงินมาด้วย อันนี้เราก็พร้อมที่จะยินดีกับเขานะครับ มันเป็นธรรมชาติ เราก็เองก็เหมือนกัน แม่นบ่ครับ ถ้าผมบ่คิดแบบนี้ ผมก็ไม่ได้มาตั้งวงนะฮะแต่ก่อนผมก็ไปเป็นลูกน้องไปเดินสายงานไป รับจ้างทั่วไปนะครับ ไปเฮ็ดหมดทุกอย่าง แต่พอเรามีเงินเราก็อยากมีเป็นของตัวเอง อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องยินดีนะครับ ผมยินดีพร้อมที่จะยินดีกับทุกคนเลยนะฮะแต่ก็ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะเดินหน้าไม่ได้ ผมเป็นคนสู้ชีวิตนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายผมสู้ชีวิตมา ไม่มีผลกระทบแน่นอนนะฮะส่วนคนที่ไปมันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันเป็นเรื่องที่น่ายินดี เราต้อง ยินดีกับเขา และผมก็ยินดีกับเขานะฮะเหมือนคนอย่างเช่นบอยยกตัวอย่างตัวเองนะครับ แต่ก่อนบอยเข้าไปเป็นในวงหมอลำเนี่ย อายุ 12 ปี เขายังไม่ทันได้ให้เทศอย่างเลยยังเพิ่นยังบ่อยากรับซ้ำเพราะว่าเด็กน้อยตัวน้อยๆน้อยก็ตีมีอีก เพิ่นรับเขาผมไปเพิ่นรับผมเข้าไปเป็นคนเก็บของ นะครับ รับผมเข้าไปเป็นคนเก็บของอยู่ในวง เพราะไม่รู้จะให้หน้าที่อะไรทำนะฮะแต่พอมาเห็นแววพอผมได้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็หาช่องทางที่จะผลักดันตัวเอง ที่จะให้ทำให้ผู้ใหญ่รู้หรือคนในวงรู้ว่าผมมีความสามารถนะ ผมก็ร้องเพลงให้เพิ่นฟัง ผมก็เว้าตลกให้เพิ่นฟังนะฮะผมก็แสดงให้เขาดู และสักวันหนึ่งนะครับ โอกาสมันจะมาถึงเราเองนะครับเราก็ได้มีโอกาสเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราต้องเต็มที่ ผมเป็นคนเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ผมก็เติบโตมาผมก็ได้เป็นหางเครื่องเพราะถ้าเป็นหางเครื่องปุ๊บปีใดปีใดมาผมก็ได้เป็นหางเครื่องแหละเพราะว่าผมอยู่ในภาพหางเครื่องแดนเซอร์แล้ว ผมก็อยากลองแบบย้ายวงเบิงเนาะเผื่อเราไปอยู่วงอื่นเผื่อ เราจะมีโอกาสมากกว่านี้นะครับผมก็ย้ายวงมาเรื่อยๆย้ายมาเรื่อยๆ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 10 วงนะฮะจนจาก วงอีหยังแน่ล่ะแก่นนครสมจิตอีหยังเสียวงที่ผมไปประจำเนี่ยประมาณ10 วงนะครับแต่วงที่ผม ไปจับเนี่ยฮะคือหมายถึงว่าเป็นเอิญว่าเป็นหมอลำถอดเนี่ยเนาะผมไปมามากกว่า20 วงนะครับ มันไล่ซื้อบ่หมดเลยผมไปมาหลายนะฮะคณะเอียงมาไปมาเมดนะครับ ถ้าผมไม่ เดินหน้า ไม่กล้าที่จะเลือกไม่กล้าที่จะลองทำอะไร ผมไม่มีวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าการเป็นอยู่ของผมในปัจจุบันเนี้ยมันเอิ่นมาประสบความสำเร็จบ่แต่ผมบอกกับเจ้าของว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือมันเกินฝันสำหรับ คนอย่างผมแล้ว คนในชุมชนที่ค่อนข้างที่จะรู้พื้นเพ หรือว่า กำพืช คนในชุมชนที่เห็นกำพืชของผมเนี่ยเขาจะรู้ว่าผม เป็นคนทะเยอทะยานแล้วก็สู้ชีวิตมาแล้วก็รู้ว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแต่หัวใจผมยังเหมือนเดิม แต่ก่อนบ่รู้จักใจเกินร้อยรู้จักแต่แอนติดตามแอนมาเลยรักใจเกินร้อยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับหลายคนบ่ได้ชื่นชอบกับการที่ผมเป็นนักร้องดอกเพราะว่าผมก็บ่ได้เสียงดีเนาะแต่ว่าก็ชื่นชอบในการสู้ชีวิตของผมที่เสาะแสวงหาให้ตัวเองก้าว อยู่ตลอดนะครับก้าวไปในมือข้างหน้า นะครับเหมือนกับผมเป็นคนที่ไม่มีความคิดโอ้ยไม่ได้ดูถูกหรอกครับคือผมรู้แค่พิมพ์มาหน่อยๆผมก็รู้แล้วว่ายังไง แต่ผมเป็นคนบ่ได้ยึดติดเด้ นะครับในส่วนที่การที่ผมบอกตอนนี้บอกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงในวันข้างหน้าถ้าเบิ่งเด้อสิอยู่ได้สักปีผมบอกเลยผมไม่ยึดติดเพราะตอนนี้คือผม ได้ทำในสิ่งที่ผมรักแล้วได้ทำให้มันถึงที่สุดแล้วแล้วมันสุดๆของผมแล้วแล้วมัน เป็นอะไรที่เกินฝันแล้วนะฮะผมภูมิใจล่ะแล้วถ้าถามว่าผม แม่ผมยังบอกเลย มันปักแล้วนะครับอ๋อเปิดปักแล้วใช่ไหมครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับไลฟ์สดวันที่13นะครับผม แม่ผมยังบอกเลย มันสิเป็นจังไดก็แล้วแต่ลูกแม่เชื่อว่า ลูกสิบ่ ตกอับ ผมบ่แม่นคนเล่นคนกินผมบ่แม่นคนใส่เงินสุรุ่ยสุร่ายแล้วผมหามาเก็บมา อันนี้ผม บ่อยากว่า คือผมคิดว่าตอนนี้ผมก็ น่าสิมั่นคงพอสมควร ถึงวงก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมก็อยากให้ดีไปตลอด ถ้าวงมันอยู่ได้ลูกหลานเหลนหล่อนต่อไปเขาก็จะได้มายึดเป็นหม่องที่ทำมาหากิน เป็นธุรกิจของครอบครัว ผมไม่รู้ว่าจะรวยไปไหนหรอกครับ คืออายุหลายมาก ผมก็ไม่ได้อยากรวยหรอก ผมต้องการความสุข เพราะผมหามานี่ ถ้าถามว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ ผมบ่น่าสิต้องไป ตกอับแหม เชื่อไหมครับ อ๋อ ปักหมุดแล้ว กดลิงก์ที่ปักหมุด เชื่อป่ะครับพี่น้อง ผมอ่ะ ตั้งแต่ตอนอยู่ระเบียบ หรือตอนอยู่วงอื่นๆเนาะ แต่ผมยังไม่ทันได้เป็นหัวหน้าวงเลย ผมก็มีของผมอยู่แล้ว ผมหาเงินมา ผมไม่กินไม่เล่นไม่เที่ยว แต่ก่อนเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าผมขี้เหนียวขี้ถี่เลย บ่ได้เอิ้นว่าประหยัด แต่เรารู้คุณค่าของการใช้เงินนะครับ แล้วก็ในประเพณีหรือการใช้ชีวิตของแต่ก่อนที่มันยังไม่มีโซเชียล เราก็ไม่รู้จักอะไรหรอกนะครับ คือเหตุงานเก็บเงินมือว่างก็คือกลับมาบ้านตอนนั้นนะครับ ไปซื้อกับเขาวอยู่ตลาดมาเฮ็ดสู่ ลูกสู่หลานสู่แม่สู่ยายกิน อันนี้คือมันเป็นความสุขที่สุดแล้ว เราจะไม่รู้จักเลยว่าเซ็นทรัลคืออะไร บ่รู้จักเลยว่าบิ๊กซีโลตัสเนี่ยคืออหย่างนะครับบ่รู้คือซื้อของใช้ที่จำเป็นมา แต่ละปีผมมีเงินเก็บเป็นล้าน ทั้งที่ ผมกับแค่หมอลำคนหนึ่ง ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนคลับ แต่ผมก็เก็บหอมรอมริบมานะครับ แล้วก็ซื้อ ญาติพี่น้องผมผู้ใดเดือดร้อนมาอ่ะมานี่อ้าว มายืมเงินแน่ผมว่าโอ้บ่มีให้ยืมนะครับ เอาที่มาผมสิซื้อให้ผมก็ซื้อ เอาไปมาผมก็ซื้อ ตั้งแต่ก่อนที่มาเป็นวงอ่ะผมก็มีที่อยู่ประมาณ40-50ไร่ละใน ไกลๆมมสเนี่ย ไกลบ้านเนี่ยเพราะว่าที่เฮาแบบ ซอยเหลือญาติพี่น้องนะฮะจริงๆผมก็บ่ได้ว่า <laughs> เสียนั่นเด้ผมก็ มารวมเบิ่งแล้วผมก็บ่รู้โตคือกันว่าผมเอาปาดโฉนดที่ดิน นะครับก็เกิดจากที่ผม เก็บหอมรอมริบพ่อแม่ผมเป็นคนจนเนาะ ยายผมก็เป็นคนจนคนสู้ชีวิตมาเวลาเขาสิใส่หยังเขาก็คิดแน่หรือเวลาที่เราจะเสียบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องคิดมากหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนจนมาก่อน นะครับ อันนี้คือผมก็บอกให้ทุกคนฟังตรงๆอ๋อนี่ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับทุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับมีไลฟ์สดวันที่ผมก็บอกคิดว่าผมสิรอดได้เฮ็ดวงที่แรกๆก็ลุ่มๆดอนๆถ้าทุกคนเช็คดีๆอ่ะวงที่เกิดใหม่มันมีไม่กี่วง ก็คือมีวงผมที่ แหกกฎเตะเป็นหนังสือหน้าใหม่เล่มใหม่นะครับที่ออกมาตั้งวงนะปกติแล้วเพิ่นก็สิมีแตะวงที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสืบทอดกันมาคือเพิ่นก็มีทรัพย์สินมีมรดกมีความน่าเชื่อถือที่เป็น สมบัติสืบทอดจากพ่อจากแม่มีความมั่นคงนะครับ มีสังคมที่พ่อแม่เพิ่นทิ้งเอาไว้นะฮะแต่ผมมาเริ่มใหม่ทุกอย่างนะครับมันก็ ถือว่าผมแบบ โชคดีโชคดีโอ้บักซ้ายดินั่น สองตัวนี่ลูกบักซ้ายดิเอา <laughs> ซ้ายมีลูกแล้ว เอาจะกัดลูกไหมล่ะเฮ้ย โอ้มองจักลูกหูจักพ่อติเอาลูกกสิคาพ่อหันบานนี่ เอา โอนเข้าที่ปักหมุดแล้วส่งสลิปแมนครับรักเพิ่งเข้ามาติดตามน้องบอยมันไม่มีอะไรมากหรอกครับทุกคนไม่มีอย่างซับซ้อนทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอใจ